JDGRMG300 Grinding Type JINGDIAO 5-Axis High-Speed Machining Center ลักษณะภายนอก สูง 2,550 มิลลิเมตร กว้าง 2,355 มิลลิเมตร ยาว 3,055 มิลลิเมตร องค์ประกอบภายนอก ระบบควบคุมจริงเดียว JD50 CNC System ระยะการเคลื่อนที่ของแกน X 390 มิลลิเมตร แกน Y 510 มิลลิเมตร แกน Z 300 มิลลิเมตร มุมการหมุน A -110 ถึง 90 องศา มุมการหมุน C 360 องศา การเคลื่อนที่พร้อมกัน 5 แกน ตัวหมุนขับเคลื่อนโดยตรง แบบ 2 แกน ชนิด Blade Cradle รับน้ำหนักสูงสุด 100 กิโลกรัม แกนหมุน ความเร็วสูงสุด 24,000 รอบต่อนาทีประเภทด้ามจับเครื่องมือ BT 30 Tool Magazine เวลาเปลี่ยนเครื่องมือจากเครื่องมือหนึ่งไปอีกเครื่องมือหนึ่ง 1.2 วินาที การตกแต่งหินเจียน การตั้งค่าหินเจียนล่วงหน้าเพื่อความแม่นยำก่อนการใช้งาน การขัดละเอียดรูวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตร การวัดรูวงกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 22 มิลลิเมตร ความแม่นยำของขนาดรูวงกลมไม่เกิน 3 ไมโครเมตร ความเป็นทรงกระบอกของรูวงกลมไม่เกิน 3 ไมโครเมตร ความเป็นแกนร่วมกันของรูทรงกลมทั้งสองด้านไม่เกิน 10 ไมโครเมตร ความแม่นยำของตำแหน่งศูนย์กลางรูในด้านเดียวกันอยู่ในช่วงบวกลบ 2 ไมครอน ระบบการกรอง อุปกรณ์เสริม ระบบกรองสำหรับการกัดและเจียนโลหะ อุปกรณ์เสริม ระบบกรองสำหรับการกัดและเจียนวัสดุที่ไม่ใช่โลหะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GFRT Machinery.